สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งคลิป เราจะพามาดูการเดินทางของขิงน้อย สายฟรีอันดับที่ เก้า ของเซิร์ฟเวอร์ อันดับที่ เก้า ของเซิร์ฟเวอร์ฝั่งในศึกดวลฮีโร่ฝั่งฮีโร่เสร็จแล้วขิงน้อยค่อยขิงน้อยข่อยอยู่ไสน้อขิงน้อยข่อยเนาะชึบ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 อยู่ในกลุ่มที่ใดกลุ่มแรกบ่วะฮะค่อยเลื่อนกายได้นี่เตียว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 นี่ผมชื่อขิง รอบสามสิบสองทีมอ้าวคือบ่เออต้องคอยไว้ในพี่เนาะนี่ชนะรวด รอบสามสิบสองทีม เจอผู้ใดวะเจอตัวไก่โอ้ยพลังไหมสิบแปดล้านนี่ก็เลยอันนี้ก็ตึง รอบสิบหกทีม ผมชื่อขิงเจอสามสิบเอ็ดล้านโอ้แพ้เว้ยแพ้รอบสามสิบเอ็ดล้านเนาะมีแต่อันนี้มีแต่แทงท็อปกับอันนี้ฝั่งนี้มีแฟตมีตัวดาเมจหลายกว่าโอ้พลังบ่ได้เข้าเนาะเข้ามาฮอดรอบสิบหกทีมสุดท้ายมามาเบิ่งกันไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นแฟตประกายแสงที่เปิดก่อนทุกประการ <laughs> โชว์ไปห้าละห้าล้านแปดได้โจมตีไปโอ้โหแทงท็อปพาร์ทสอง มันก็เกิน พาร์ทสองพู้นเนาะ มันเพิ่มอิหยังวะไอ้ดาร์กชายนี่แหม ตูมเข้าไป โชว์เข้าไปอีก โชว์เข้าไปอีก โชว์มาเลยจู่โจม ไล่อันติ ผู้ใดอยู่ฝั่งฮีโร่ก็ใส่ของฮีโร่ระเนระนาดเลย ฟูยุไคเกียร์เด็บ ตูม ฟูบุกิพาร์ทสอง โอ้ ตูม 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 สี่สิบสองล้าน โอ้โห <laughs> ทุบเดียวหายเลย อื้อหือ มันก็เกินไป ทุบเดียวหายเลย ตูมเข้าไป บัฟโจมตี ครับ ตีไปเทื่อเดียวตัดเลือดไปหน่อยเดียว กระจึงหนึ่ง มา มาเลยจู่โจม โชว์ มาแล้ววันนี้ เดี๋ยว ฟูยุไคเกียเดม เข้าไปอีก โชว์เข้าไป โชว์เข้าไป ฟาดสอง โอ้ย ตูม ระเบิดอีกหนึ่งครั้ง มา ตูม สิบเจ็ดล้านบ่ ตูมเข้าไป จรวดอร่อย ตูมเข้าไป โชว์เข้าไป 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 โอ้โห ไหลจบจริงสองเรือ <laughs> มันก็เกิน ทุบไปอีกหนึ่งครั้ง ตูม ห้าล้าน อื้อหือ โชว์เข้าไปอีกสิบล้าน ฟูยุไคอีกหนึ่งที ตูมเข้าไป โชว์เข้าไป ระเบิดแห่งท็อปคิงหน่อย สิได้ดุดันปานใด นะ แฟลชประกายแสง โจมตีขึ้นแสงบ่ ใช้ชื่อท่าเพิ่น โชว์เข้าไป โชว์เข้าไปอีก โชว์ เอ้า ไหลอันติเด้อ ตอนนี้ระนาด ลิขสิทธิ์กระดูกหัก ทุบไปอีกหนึ่งที ตูมเข้าไป โชว์เข้าไป มาเล็กจู่โจม โชว์เข้าอีกหนึ่งที โจมตีคลื่นแสงอีกหนึ่งครั้ง ฟูยุไคเกียเดมอีกหนึ่งที มาถือสนามแรงฤทธิ์ทุบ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  ตูม สิบเอ็ดล้าน อื้อหือ ไล่ตีสองล้าน สองล้าน นัดละสองล้าน อ่านะ หนึ่งล้าน ล้านเจ็ด สี่ล้านสาม ตูม แหงตีแห้ง แหงสะท้อนแห้ง พาร์ทหนึ่งกับพาร์ทสองยองกัน ตูมเข้าไปอีก อื้อหือ <laughs> ตื่นมาก็ตาย ตื่นมาก็ตาย ตุ้มตุ้มตุ้ม ตูม สิบล้าน สะท้อน สี่ล้านหกล้าน ตูม สะท้อนเจ็ดล้านหนึ่ง โจมตีคลื่นแสงสองล้าน โชว์เข้าไป สะท้อนไปอีก ตูม ไม่แพ้ยังเขาอันตีดุหลายรอบนี่แล้วเนาะ <laughs> อันตีว่าคนละสองเทื่อสองเทื่อเนาะ สาม สองเทื่อเว้ย เพราะว่าสนามแรงบีมันใส่ไปแล้ว รอบแรกสามเทื่อ รอบสองไปกันรอบละสองเทื่อ ตูมเข้าไปพู้นนะ เลือด เม็ดเกมแทงท็อปก็ยังเต็มคือเก่าอยู่เนาะของเขาเจ้าเนาะ ขิงน้อยเหี่ยไปแล้ว ตูม ตูมเข้าไปอีก นี่แหละ <laughs> เฮ็ดวิเจ้าของตูม เก้าล้าน สะท้อนสามล้านวะ สะท้อนสามสิบล้านวะ บ่ฮอดไปสามสิบล้าน ประมาณสามล้าน สะท้อนไปตูม สี่ล้านห้า ทุบ โชว์ โชว์เข้าไปได้อันติไอ้นี่ โจมตีขึ้นแสงโชว์เข้าไป ระเบิดดีวะ บ่ระเบิดเลย นี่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  ตูม สิบแปดล้านพุ่น ตัวเดียว สิบแปดล้าน <laughs> ตูมเข้าไปสะท้อนตาย <laughs> สะท้อนตาย ตูมเข้าไป สะบั้นแขน ตูมเข้าไป บ่มีลูกไฟใส่เว้ย เจอไก่แฟดลบลูกไฟ สามลูกพู้นเนาะ สี่วะ สามลูก โอ้ ลบไปเลยสามลูก ตูมเข้าไป ทุบไปอีก ไล่อันติอันนี้ ไล่อันติเอาวะ เออ ไล่อันติ โชว์เข้าไป มา แทงท็อปทุบหน้าไปอีก ทุบเข้าไปอีก สิบเจ็ดล้าน สะท้อนแฟตตายปะ โอ้ แฟต แฟตติดลบหลีก โอ้โห เกินไปแล้ววะนะ แฟตนะ แฟตติดลบ ลบหลีกเลย สะท้อนบ่ได้มีผลเลย เรียบร้อย โชว์เข้าไป โอ้โห แฟตติดลบหลีก <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับขิงน้อยร้อยลีลา อันดับที่เก้าของเซิร์ฟเวอร์ ไปแล้วครับ